น้องต้นออกมาให้นะครับก็จะร่วมกัน
บิณฑ์ บันลือฤทธิ์พระเอกตลอดกาลนำทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญูลงพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือสุนัขจรจัดกว่า 200 ตัวที่บ้านหมาแมวในพื้นที่ตำบลท่าทานอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราที่มีนางสาวจิราธิวัฒน์พิลาคงทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ในตำแหน่งพนักงานประจำโรงพยาบาลรามากรุงเทพมหานครจากการที่บิณฑ์ บันลือฤทธิ์ได้รับการสนับสนุนจากแฟนเพจของบิณฑ์ บันลือฤทธิ์ว่ามีน้องหมากำลังหิวโหยรอความช่วยเหลือและก่อนหน้านี้วันเดียวกันบิณฑ์ บันลือฤทธิ์ได้เดินทางไปให้การช่วยเหลือเด็กหญิงกัญญาวีบานตาที่ป่วยเป็นโรคที่เรียกกันว่าดักแด้ที่บ้านเลขที่ 271/1 หมู่ที่ 8 บ้านเนินไร่ตำบลแปลงยาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราที่อยู่ห่างจากจุดที่บิณฑ์ บันลือฤทธิ์ช่วยเหลือน้องหมาประมาณ 15 กิโลเมตรโดยมีนางบัวไขบานตาซึ่งเป็นคุณยายของน้องเป็นผู้ที่ดูแลเลี้ยงดูสภาพของน้องน่าสงสารมากบิณฑ์ บันลือฤทธิ์จึงได้มอบออยสำหรับใช้บรรเทาอาการแสบแห้งอาหารเสริมขนมพร้อมเงินสดจำนวน 50,000 บาทคุณยายได้กล่าวขอบคุณบิณฑ์ บันลือฤทธิ์ทั้งน้ำตาพร้อมกับให้พรบิณฑ์ บันลือฤทธิ์ให้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าวันนี้รู้สึกสงสารน้องอย่างจับใจและรู้สึกดีใจที่เห็นผู้หญิงที่เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่มีความอาทรเมตตาต่อสัตว์รวมถึงน้องที่ป่วยด้วยโรคดักแด้และหากใครมีความทุกข์ที่รับเลี้ยงสุนัขในลักษณะนี้เป็นเรื่องจริงขอให้ติดต่อมาจะเข้าไปให้การช่วยเหลือทันทีต่อไป
ข้อมูลต่างๆนอกจากเนี้ยอย่างเงี้ย